สวัสดีสวัสดี
เอาพ่อพ่อขยับไปทั้งคนเลยพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อเชียงราย
อืม
เอา
<chuckles>
นะครับ
นำของมาถวายหลวงปู่เออเอาใครเอาน้ำมา
พ่ออยู่ทั้งที่ <laughs> เอาใครเอาน้ำมาถวายปู
ครับ
ครับ จังไหนพ่องวดที่แล้วคือว่าศูนย์เก้าติ
ศูนย์เก่ามันเลย
อืม
เนาะมันลาง
ล่าง
จะบนมาเขา
บนบ่เขา
ครับเขาตาราง
บนบ่เขา อืม
อืม
โอ้ถือว่าแม่นอยู่ดีนี่พ่อ
ได้อยู่ อืม
อืม
ได้อยู่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ได้ยุ่นบ่พ่อ <laughs> ศูนย์อาศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามงวดที่แล้ว
เมื่อแล้ววงให้พร้อม
วงไห้พร้อม โอ้
<laughs>
พี่น้องนี่นะครับผม ถือว่าโชคดีแล้วนะครับผม งวดนี้ได้ไปพ่อ
วันนี้วะให้เขาไปแล้วเนี่ย
ลงไปแล้ว
ไอ้พวก
นะครับ งวดนี้ได้ไปพ่อ
วันนี้ให้เขาไป
อ้าวเอาเดี๋ยวให้พ่อเขียนให้
ตัวเนาะ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
<laughs> ให้เกี่ยวกับบน
อืม
ล่างเนาะ
อ๋อ
ครับผม
เอ๊ะทำไมมัน
พ่อบ่เว้าหลายเลย
หน่อย
บ่ว่าหลายพี่น้อง
เขียนให้เลยค่ะ
นี่แหละครับ
<chuckles>
อืม
ล่างเนาะ
ครับพ่อ
ล่างอย่างเดียววันที่สิบหกเนาะ
ครับ สิบหกพ่อ
ครับสองบ่
ครับ
หกเจ็ดเนาะ
ครับเขียนพ่อเชียงรายเนี่ยพ่อ
พ่อเชียงรายอะไร
ทั้งไตก็ได้ครับผม นี่เอานะพี่น้อง
ก็วาสนาเรา
ครับ
มารวยเอารวยแล้ว
ครับอ่า
เอา ไอ้หนึ่งกับสองเราวิ่งเนาะ
ครับ
วิ่งหนึ่ง สอง
ครับ
อืม กลับไปก็มีหนึ่ง เออคิดยังไงวะ มันก็หนอกศูนย์เนาะ
ศูนย์เก้าพ่อล่าง
ก็ เอาหนึ่งก็หนึ่ง อืม อืม
ครับ
อืมหนึ่ง
เอาแม่นหยังน้อ คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้องจัน
สองอย่างเดียว หลักสิบนะ
หลักสิบดีพ่อ
อ๋อ
ครับหลักสิบหลักสิบ
อืม ครับ
อืม ก็ได้คือกันนั่นแหละ
ครับ
ตัวนี้มันศูนย์เนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งสอง อืมเจ็ดนี่ สองนี่เลย โอ้ผิดผิดผิดแล้ว มันจะได้หนึ่ง โอ้ยมันบ่ได้เบิ่งเนาะ
ไม่ได้สูตรมากหรอพ่อ
เอาทำไมวะ เฮ็ดได้ยัง
ฟันให้อ่ะพ่อเขียนให้ไหมก็ได้
เฮ็ดได้ไหมเนาะ
อ่าฟันเลยพ่อ
เออเอา
พ่อเขียนให้ไหมต้นใส่นี่ก่อนพี่น้อง
สามสี่สามสอง
อืม เดี๋ยวพ่อเพิ่นยังจะสรุปให้
สี่ ห้าหกนี่นะ
ครับ
เออมันได้ถึงจังสี่ เอาหก เอาห้าเอาสี่ เอาสาม เอาสองเนี่ย เนี่ยมันได้แบบนี้เนาะ
ครับ
วงเลย
อ่าเขียนใส่ใบไม้เนื้อพ่อเอาตัวเน้นไปเลย
ไปไหมเนาะเอาตัวนี้เนาะ
อ่าเขียนวันที่ก่อนพ่อสิบหก
เดี๋ยว สิบหกแล้วเนาะ
อ่าครับผมสิบหก
สิบหกกพ
กพ
หกเจ็ดเนาะ
หกเจ็ดแล้วก็ล่างพ่อ
ล่างเนาะ
ล่างแล้วก็วิ่งอ่า
วิ่ง
ครับ
หนึ่งกับสอง
ครับผม
เนาะ
ชุดสรุปพ่อเน้นตัวใดก็ลงเขียนเลย
ลบเนาะ หลักเดี๋ยวกันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่มันหาตัว
ครับ
กันนี้สาม สอง สี่ห้าหก
ครับ
สองหก สองห้า
โอ้หมอพามเพิ่นมาแต่ไสน้อ
หนึ่งสี่
<laughs>
หนึ่งสาม
อ้าว
หนึ่งสอง
อิ อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
เอาวงเลย
อันหนึงขึ้นมาตั้งทีพ่อ
คือมาทางพี้
โอ้
บอมสอง
อีกค่ะ
ยสอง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 
ซีว่ะ
หมอพามเพิ่นมาแต่ไกลบ่
<laughs>
สองสองครับ
น้อเนาะ
อ้าว พ่อศักดิ์ สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
อ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เออ
ไปไหนมาพ่อ
พ่อศักดิ์เพิ่งมา <laughs>
เอาวงเลยนี่
มื้อนี้
อ่า
สามดาวเลย
ไปจุดศพ
เอาสีแดงเน้นไปเลยพ่อ เอฟซีเพิ่นจังเพิ่นจังบ่งง
ครับสามดาว ครับ
อืม
เพราะว่าเต็มชุดนี่ก็โอ้หลายโตด้วยนี่พี่น้อง
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับกลับ
บ่ต้องกลับเลยกลับถือว่าผิด
ถือว่าผิด กลับถือว่าผิด
อืม
ตอนนี้สองเลยสองดาว
อืม
อันนี้ดาวหนึ่ง อันนี้ได้แค่นี้
ดาวนี่บ่มันขีดออกเนาะพ่อดาวนี่ดาวเน้นมันบ่
เน้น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 
เอาสีแดงขีดทั้งใต้นี่นะพ่อ
กากบาท <chuckles>
ดาวเนี่ยเนี่ยดาวเน้น
เออ เออเพิ่นจะได้ฮู้ว่าตัวเน้น
จ้ะ
เน้นเลย
อ่า
เน้นแค่นี้ละ
อ่าเน้นแค่นี้
ถ้าคู่มาจะเป็นสองหกเลย
ครับ
เนี่ยนะสองหกสอง
อา อาญาเลย
อ่า
สี่
อาญาเลยติ
ครับ
สองสอง
อืม
เพราะว่าวันนี้มันหลักร้อยมันคู่
ครับ
หลักร้อยคู่เราหลักแสนกับคู่นะ หลักหมื่นเออหลักหมื่นคู่หลักหมื่นมันศูนย์เนาะ
ครับผม
ศูนย์นี่ก็ศูนย์
อ่าร้อย
อืม
มีสิทธิ์ที่จะมาคู่ได้นะสอง
กระสุน
อืม
สองนี่นะ สองสองก็สองหกสองสี่
โอ้
ครับ
ออกสองสอง
สองหกนี่
อ้าว ต้องโค
คัน หลักร้อยหลักร้อยก็หลักหมื่นมันขี้นะคู่ขี้นะมันต้องเป็นคู่ขี้แบบนี้
เขียนพ่อเชียงรายให้เนี่ยพ่อเส้นเนี่ยอืม
อืมเนี่ยเนี่ย
อ่ะพ่อวัฒนาพารวยอ่า
สามดาว
นาพารวย
อ่าท่านผู้ชมเป็นพ่อเชียงรายได้อพี่น้องเด้อ
เชียงราย
แต่หากผู้ใดนี่เข้าไป เบิ่งพ่อผู้ใด
บึงนี่นี่ละ
ครับผม
แค่นี้ละล่างนะ
ครับ อืม
ล่างเลย
ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
หนึ่งกับสองนี่เน้นตัวได้ละพ่อถ้าวิ่งนี่
เน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งขีดให้ได้พ่อ
ครับหนึ่งเลย
ครับ
ตัวนี้นะ
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ถ้ากลับถือว่าผิดแม่นบ่ค่ะ
อ่า
แต่กลับถือว่าผิด
พ่อ
อ่า
ไม่ต้องคิดมาก
งวดที่แล้วเอ้า
วันที่แล้ว
งวดที่แล้วคือให้หน่อยแท้ศูนย์ศูนย์ยังไง
ก็นี่แหละมันก็เอาคู่ขี้ไงเอาคู่ขี้มันได้คู่คู่มันก็ว่าเลขมันคู่คู่ขี้เนาะ
ครับ ครับผม
ก่อนเลขมันหลักหลักหมื่นก็หลักร้อยมัน
ครับ
มันคู่ขี้นะพูดง่ายๆ
ครับผม อืม
ก็เลยจับง่าย
ก็เลยจับไง
อันนี้มันคู่น้ำกันสองตัวเนี่ยนะคู่แบบนี้นะ
ครับ คู่แบบไหนพ่อ
ไปแล้วก็ศูนย์กับศูนย์นี่นะ
ศูนย์กับศูนย์
ครับ
อืม
มันเลยเป็นห่วงเป็นคู่น้ำนะ
ครับ
มันออกคู่ได้ยังแตะกอนก็ออกซีซีนี่นะออกหกหกเนี่ย
อืม ครับ
ออกซีหกเนี่ย
ครับผม
หลักหมื่นกับหลักร้อยมันจะเป็นคู่เลยคู่น้ำกัน
ครับ
อันนี้มัน
เอาพ่อซักเป็นไหนสุดด่างเข่าตาพอมาเบิ่งนะเสี้ยนไงนี่
ร้อยนะ เออ
ปุ่นมามามาวิจารณ์ดูพ่อ
ถ้ามันเป็นคู่ขี้นะมันอยากจับง่าย
มาวิจารณ์ก่อนมาวิจารณ์ให้ เอฟ ซี พอดูเป็นยังไง
ตามหลักเลขเนาะ
เป็นตาคือบ่พ่อ
มันจะคือบอเข่าตาบอ
เลขล่างเนี่ยมันเนี่ยต้องเป็นคู่ขี้นะมัน
อ่า
หืม
คู่ขี้หลักร้อยหลักหมื่นนี่นะถ้ามันมันหมื่น
อืม นี่ชุดล่าง
เด้
คือกันนะชุดล่างเนี่ยนะ
เฮ้ย ไม่มีสามกับเก้าอย่าไปเล่น
เนี่ยเนี่ยสามเห็นบ่
อืม
สามหลักสิบ เก้าหลักสิบ
หวยข่อยมันเป็นแบบนี้ละ
แม่นบ่พ่อ
เว
อ่าเอา
้ย
ล่างล่างนี่ตรงมีสามกับเก้า
แมนสาม
อืม
อ
กับเก้าหลักสิบื
เออ
ม
พร้อม
รักที่ความเนี่ย
ครับผม
เอ้ย
อืม
อ่าคนละ
อืม
หลักสิบพร้อม
สูตรเนาะ
ครับ
บ่สูบ่ผิดจักเทื่อ
มันคนละสูตร คนละสูตรนะเอา
<laughs>
ศูนย์บ่
สามหลักสิบเก้าหลักสิบ
อืม
ศูนย์บวกหนึ่งนั่นมันเนี่ยนี่
อ่า
หนึ่งกับสองเนี่ย
ครับ
งวดก่อนเห็นบ่งวดก่อนออกอย่างเจ็ดบ่มันออกอย่างวะ
โอ้กันศูนย์ศูนย์เก้า
หกหนึ่งบ่
บ่เลยงวดก่อนไหม
บน
เลขบนมาครับ
เออบน
หนึ่งหกโอ้หกหนึ่ง
เลขบนออกเก้าเจ็ดเก้า
โอ้เก้าเจ็ดเก้าล่าง
ล่างออกหกหนึ่ง
เก้า
หกหนึ่ง
เห็นบ่บวกหนึ่งเอาส่วนบวกหนึ่งบวกสองเฮ้ยศูนย์ไหมต้องได้ศูนย์บวกเก้าเนี่ยนะหนึ่งบวกได้ศูนย์นะได้ศูนย์ก็หนึ่งเห็นว่ามาศูนย์เนี่ย
อืม
ออกว่าละเก้าศูนย์นะออกว่าต้องกลับ
อืม
เอาตัวไหนบวกหนึ่งเอาเอาเก้าบอกพ่อ
อ่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบอ่ะ
เก้าบวกหนึ่งในสิบ
เออศูนย์ก็หนึ่งเนี่ยมาว่านั่น
ได้เออได้ได้ศูนย์
บาทนี้งวดนี้เด้
เออ
วันนี้อ้าววันนี้ศูนย์บ่
งวดนี้หกสาม
เออสาม
สามนี่ครับศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามว่ะ
ครับ ครับ
เอาบวกหนึ่งเอา
อืม
ได้หนึ่งกับสองเนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งกับสองอืมก็เลยมาหนึ่งกับสอง
เอา ง่ายๆเนี่ยว่าหนึ่งกับสอง
อ่าเอาหลักร้อยหลักร้อยบวก
เออ
โอ
หนึ่ง
หลัก้ร้อยบวกหนึ่งเนี่ยงวดก่อนบ่
หลักร้อยบวกหนึ่ง
ครับ
เก้าว่ะบวกหนึ่งเนี่ยเอาบวกหนึ่งเป็นศูนย์บ่
อืม ครับ
เป็นหนึ่งบ่
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์เก้าโคโลนต้น
อืม
อ่า
อืม
สูตรหาเลขเด่นเอาพี่น้องได้สูตรไปนํ
เด้งเด่นล่างเนี่ยเนี่ย
เป็นล่าง
อ่าเด่นล่าง
ถ้ามันตัวหลักร้อยมาบวกหนึ่งเป็นเข่าเนี่ยมันเนี่ยเข่าต้นนี้
อืม ภาษา
บ่ต้องกลับหลักสิบอ่ะ
ตาม
ล่างบ่นี้
เออ
ล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบน
อ่า
นี่สูตรล่างเขาเนี่ย
อืม
อ๋อ สูตรใครก็สูตรใครล่ะ
เออ
อ่า
บัดนี้
สูตรใครก็สูตรมันแหละสูตรมันก็สูตรมันแหละเอ้า
<laughs>
อ่า
เห็นบ่สูตรก้อนเข่าบ่เจ้าว่าล่าง
อ่า
เข้าแล้วเนาะศูนย์ตัวเดียว
อ่า
อ่า
อืม
นี่แหละมันก็ได้ศูนย์นี่แหละ
<laughs> นี่ดิ ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อ่า
โอ้ หลัก
แปดมัน
อ่าว่า
ฐาน
ดับ
เอาว่านี่วาง
ศูนย์ตัวเดียว
อัน
ไหนวะเนี่ย
มันก็ออกศูนย์เก้า
อ่า
เออนี่แหละ
งวดนี้สามกับเก้า
งวดนี้
เออ
ถ้าไม่มีสามกับเก้าอย่าไปเล่น
เออ
ล่างมัน
เบ้อ
อย่าไปเล่นมัน
ว่าพ่อ โอ
ค่ะ
เอาลอง้เว้นสูตรปฏิแม่นก็กัน
อ่าไผจะแม่นก็กัน
โอ
นี่กับหนึ่ง้สามเนี่ย
นะพี่น้อง อ่า
ย
มันขี่มันกินขี่น้ำกันมันดอกอย่างเนาะ
พ่อเชียงราย
แมนแมน
เออสองคู่สิมันดอกเนี่ย
อืม
พ่อเชียงรายว่าหนึ่งกับสองนะพี่น้องเด้อพ่อเชียงรายบอกหนึ่งกับสอง
สองสามสินะ อ่า
โอ้หนึ่งกับสองก็
เออ
สูตรนะครับสูตรคำนวณ
คือ คันหนึ่งกับสองออกเก้า
เออ
หาเลขเด่นล่างพอคุณว่า
เก้าสองล้วนแล้ว
เออ
เอาหลักร้อยบน
ขอดหัวให้นะขอด
เออหลักร้อยบน
ขอดหัวให้นะตัวนี้ ขอดหัวสิเป็นเลขเก้าทันที
อ่า
<laughs> อะไรเงี้ย
เอาเอาแค่นี้ละ
อ่า เอาแคป
ได้แค่นี้ละเขา
อ่าแคปหน้าจอ
เออ
เขาเนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ก็มีเนี่ย
ใส่ผ้า
เนี่ยนั่นลอตเตอรี่ก็มีในกระเป๋าดิ
ลอตเตอรี่มาแล้ว
มวนกันเนาะเฮาเนาะมวน
พี่น้อง
เออ
นะครับ
กันเนาะมวนกันเนาะ
เออ
สูตรเลขล่างของปอเชียงรายเอาหลักร้อยบนบวกหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว
เออ เออ
เขาที่เรา
เก้าเจ็ดเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่ง
เก้า ศูนย์เก้าของเรากับเขางวดก่อนน่ะ
มาศูนย์เก้า งวดนี้
นะต้นเก่าพระเขาอย่างนี้นะ
อ่ะ
ศูนย์หกสามเอาศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งกับสอง
เรา เรา
ลอตเตอรี่ก็มี
นะครับ
โอ้ มี มีหลักฐานพร้อม
ซื้อมาแล้ว เออ ซื้อมาแล้วได้ล่ะ
อืม
สี่หนึ่งเอ้า
อืม
อา
แต่มัน่หาหนึ่งสี่ว่าได้เนี่ย
โอ
อืม้
อ่าหนึ่งสี่เนี่ยอ่ะ
หาหนึ่งสี่บ่ได้เลยได้สี่หนึ่ง
อ่าหนึ่งหกเนี่ยเอา
แต่ที่จริงแต่ว่าที่จริงตรงมาตรงๆมันว่าพ่อ
แมน
อืม
ซื้อกลับไปเนี่ยหนึ่งหกเนี่ยซื้อ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยเอา
อาญะเลยรอบ
อืม
วนเหนื่อยเลย
นี้อาญะ
เอา
นะเอาหกว่ะ
เลย อาญะ
ท่านผู้ชมพ่อเชียงราย
เออซื้อเลย
วิ่งล่างหนึ่งกับสองแต่ว่าพ่อซักบอกถ้าไม่มีสามกับเก้าบอถือพ่อคนมาบอถือ
เออ เออ ก็สูตรไปสูตรมันเนาะ
อ่าสูตรไผสูตรมั่น นะครับพ่อเชียงรายหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
อืม เออนี่ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเอาได้แล้ว
สองสามไอ้สองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก
เออ เออ
แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นถ่ายรักหนึ่งคือหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกถ่ายรักสอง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 สี่สองหกท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวตรงๆอ่าเอาล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
ครับนี่นะ เออเน้นนี่สามหนึ่งหกเนี่ยนะ ล่างอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งหกเนี่ยนะ
เอาขอบคุณครับพ่อ
อืมแต่มัน
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เออโอเค
งวดที่แล้วศูนย์เก้าตรงๆ
ครับ
ครับผมอาสวัสดี
ก็บ่ต้องกลับมันเลขบ่ต้องกลับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เลขหลักสิบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม